ได้จ้ามาได้เลย ขอบคุณนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับบ๊ายบายสวัสดีครับพวกเราตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะ MRT พหลโยธินนะครับเขามีงานแสดงภาพถ่ายก็จะเป็นอยู่ในเมโทรมอลล์เขาก็มีส่วนที่เป็นเมโทรอาร์ตถูกไหม โอเคสวัสดีเราพอ ก็เป็นพื้นที่ที่ให้ เหมือนกับมีงานแสดงอาร์ตได้วันนี้เราก็มาดูหน่อยทางสมาคมภาพถ่ายเขาเชิญนะก็น่าดีนะอ๋อมีก็จะเป็นเมโทรอาร์ตเป็นพื้นที่ที่ให้แสดงศิลปะกันโอ้นี่ไม่บอกนึกว่าอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะเนี่ยอย่างที่บอกลีตาหน่อยนึกว่าอยู่ ยิ่งมีลอสั้นเนี่ยเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยเพราะลอสั้นนี่เป็นเหมือนกับห้างเป็น convenience store ของญี่ปุ่นเนาะ นี่สวยนะเนี่ยนะก็เป็นนี่สถานีรถไฟใต้ดินนะพหลโยธินนะ พวกเราแวะกันมาได้นะครับ เขามีเมโทรอาร์ตก็คือเป็นงาน ศิลปะที่ MRT พหลโยธินนะ มาได้เลยเปิด6 โมงถึง9 โมงนะก็เป็น Inspiring District นะขอบคุณมากเลย มีดนตรี แต่วันนี้ก็มีงานภาพถ่าย สวัสดีจ้านี่ทำอะไรเนี่ยคนนี้เป็นศิลปินหรือเปล่า
ใช่
ทำให้ทำอะไรจ๊ะ
อันนี้เป็นเหมือนการค้นหาตัวเองค่ะ
อ๋อ
การค้นหาตัวเองใช่
เอาให้เขียนนะโอเค
ใช่ตั้งแต่ส่องกระจก
สวัสดีครับนี่ทำอะไรหลายคนเหรอนี่คืออะไรตัว QR code เนี่ย
อันนี้ตั้งแต่แบบว่ามีเรื่องของคำถามต่างๆแล้วก็มาส่องกระจกแล้วก็มาของตัวเอง
อ๋อ อ๋อนี่คืองานชิ้นเดียวกัน
ใช่
อันนี้เป็นศิลปินด้วย
ต่างจังหวัดครับ
อันนี้ลูกศิลปิน
อ๋อไม่ใช่
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่ครับนี่มาเที่ยวครับ
หนูคนเดียว
มาดูมาจากวันไหนครับเนี่ย
จากยโสธรครับ
อ๋อสวัสดีครับกลับเมื่อไหร่
นี่จะกลับพรุ่งนี้ครับ
ชอบไหมกรุงเทพ
ชอบครับ
จริงเหรอ
เป็น FC ครับตามติด
ย้ายไปอยู่กรุงเทพเลย ดีครับเดินทางปลอดภัยนะลูก
ตั้งใจเรียนนะเอาถ่ายรูปกับอาจารย์นะครับ
ชนหมัดกับลุงนี่
ขออนุญาตเซลฟี่หน่อยครับ
ไปเลยเดี๋ยวได้สัมภาษณ์ศิลปินหน่อย
ได้ครับได้ครับ
ศิลปินอยู่ที่ไหนเนี่ย
สวัสดีค่ะ
โอเคมาเลยจ้ะ
จาก Tiger CF
โอเคได้แล้ว โอเคขอบคุณนะครับจากที่ไหนนะศิลปินขอบคุณนะจ๊ะ
จาก Tiger CS
อ๋อก็คือมีเป็นมาดูตัวเองมีตั้งคำถาม
ค่ะ ใช่ค่ะให้คนที่แบบว่าเดินผ่านมาจาก MRT อย่างเงี้ยค่ะสามารถแบบเริ่มต้นตั้งคำถามกับตัวเองได้ง่ายๆ ค่ะผ่าน
มีกระจกให้ส่องด้วยนะ
คำถามใช่แล้วก็เหมือนแบบชีวิตใน MRT แบบเร่งรีบใช่ไหมคะแต่ว่าหยุดแป๊บนึงก็มาค่อยๆค้นหาตัวเองไปเรื่อยๆตั้งคำถามกับความ
โอเค อ๋อ ดีครับเชิญพวกเรามาชมได้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงจ๊ะ
ค่ะ8 โมงถึง2 ทุ่มนะคะ
สถานีรถไฟฟ้า MRT พหลโย่ธินนะโอเคครับเล่นแสดงถึงเมื่อไหร่จ๊ะ
ใช ค่ะมาเลยค่ะขอบคุณมากนะคะ ถึงวันอาทิตย์นี้ค่ะ
โอเคมาจากไหนเนี่ยคนกรุงเทพเปล่า
แล้วก็ คนกรุงเทพค่ะ
โอเคครับ
มีเวิร์กช็อปวันเสาร์นี้ด้วยนะคะ
โอเคกับค้นหาตัวเอง
ศิลปะกับดนตรีค่ะ
โอเค
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะจ๊ะวันนี้วันจันทร์แล้วนะ ต้องเสาร์หน้า
ใช่วันเสาร์ที่จะถึงค่ะขอบคุณนะคะ
อ๋อโอเคครับขอบคุณนะสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะมาถึงแล้วครับนี่เป็นงาน Unseen Happiness ท่านนายก คนไหนนายกเนี่ยโอ้โหเป็นทางการมากเลยท่านนายกแนะนำตัวเองหน่อยท่านนายก
ก็ชื่อตุลหิรัญยราวันนะครับ เป็นนายกสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
โอเค ครับนี่กรรมการ
ใช่ครับ
สวัสดีครับณภัทรรัตนศักดิ์เลขาธิการสมาคมครับ
นี่เป็น เลขาธิการ
อ๋อแนะนำให้หมดเลยนี่รุ่นพี่ผม
นะครับใช่ครับ
สายจุฬา
จุลวิทย์สาธิพงศ์อุปนายกสมาคมครับผม
โอเค อันนี้
CUD 18ครับ
TUD 18ผม19 TUD สายจุฬา
CEO ของ Asset White ครับ
อ๋อจะไว้ทำคอนโดในกรุงเทพ
ใช่ครับ
เป็นสปอนเซอร์ให้งานนี้
เป็นสปอนเซอร์ให้งาน
ใช่
ท่านนายกอธิบายหน่อยเลย
ครับก็โครงการนี้ครับเราก็จัดประกวดร่วมกันกับ Access ไว้นะครับ แล้วก็ Colorful Bangkok นะครับ
ครับ
แล้วก็สมาคมถ่ายภาพก็จำนวนผู้ส่งภาพเข้าประกวดเนี่ยเยอะเป็นประวัติศาสตร์เลยก็คือ 3,000 กว่าภาพนะครับ
โอ้ทั่วประเทศเลย
ใช่ครับ แล้วก็หัวข้อนี้จะถูกแบ่งเป็น 2 หัวข้อนะครับ Unseen Happiness ก็จะพูดเรื่องความงามของกรุงเทพมหานคร
ครับ โอเค
จากมุมต่างๆนะครับ แล้วก็ Happiness has no condition ก็จะพูดเรื่องของวิถีชีวิตของคนที่มีความสุขในการใช้ชีวิตจะเป็นรูปจากทั่วประเทศ
ครับ โอเค
ครับผมฮะก็เดี๋ยวเรา
ครับ โอเค
มาชมครับ
อันนี้คือรางวัลที่หนึ่งแล้วประกวดแล้วโอ้เรื่องนี้สวยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็พูดถึงแบบการเจริญของเมืองนะครับ ตั้งแต่อดีตในย่านเยาวราชนะครับ ก็จะเห็นเยาวราชที่แบบเป็นมุมมองที่สวยงามแล้วก็ดูสงบ
จริงแล้วมันเริ่มจาก
ครับ ใช่ครับจากดั้งเดิมนั่นเห็นวัฒนธรรมของเรามีวัดไตรมิตรแล้วก็
ดั้งเดิม เป็นวัดไตรมิตร แล้วก็ตึกมหานครโอ้สวยนะนี่รางวัลที่หนึ่งเลยของ
ข้ามไปถึงตึกมหานครใช่ครับ
category ไหนนี่
ของ Unseen Happiness ครับ
Unseen Happiness
ใช่ครับซึ่งถ้าฝั่ง
โอเค
Unseen Happiness เนี่ยครับก็จะพูดเรื่องความงามของกรุงเทพ
ในกรุงเทพเป็นหลักเลยโอเค
ใช่ครับเป็นกรุงเทพอย่างเดียวเลยฮะเป็นหลัก
นี่ก็ตรงกับผมโดยตรงนะเนี่ย
ใช่ครับโดยตรงฮะ
โอเคครับ
ครับ
เทพสวยมาก
ซึ่ งตัว
ได้
ผลงานของทั้งหมดเนี่ยครับจะถูกพิมพ์เป็นสูจิบัตร ใช่ครับ แล้วก็
มีแจกไหมเนี่ย
มีอย่างนี้ครับข้อแม้มันคือว่าตัวสูจิบัตรเนี่ยฮะทาง
คนดาวน์โหลด
Access ไว้กับสมาคมเนี่ยตั้งใจว่าเราจะขายเพื่อเอาตัวเงินรายได้เนี่ยครับไปมอบให้กับทางพี่ๆเทศกิจของกทม
โอ้ขอบคุณนะครับ
ใช่ครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์ต่อเนื่อง
โอเค
นะครับ คือเราอยากจะทำโปรเจกต์แนะนำพี่ๆเทศกิจเนี่ยถ่ายภาพเพราะว่าพี่ๆเขาจะเป็นคนที่เห็นแสงแรก
อ่าโอเค
ของกรุงเทพมหานครเราก็เลยมีโปรเจกต์ว่า
นี่เหรอ
ใช่ครับ
หรือไม่ให้คนกวาดถนนก็ได้นะเก็บคนเก็บคนขยะก็ได้
นะฮะ ใช่ครับ
ใช่คน
ใช่ครับ
เออ
เก็บขยะ
ก็คือเนี่ยครับเป็นพี่ๆเทศกิจ
ครับ ผมว่าเก็บขยะจะช้ากว่าเทศกิจนะเออครับ
ใช่ครับก็คือจะเป็นเวิร์กช็อปจะเป็นแสงแรกของมหานคร
อ๋อดีครับ
ใช่ครับก็เดี๋ยวกำลังจะมีโปรเจกต์ต่อกับทาง
อ๋อ ดีฮะ
Access ไว้ด้านนี้
แต่ยังมันตกลงมีขายยังเนี่ย
เรียบร้อยแล้วฮะมีเรียบร้อยแล้ว
อ๋อโอเค
ก็
ครับ
ภาพสวยๆในงานจะอยู่นี้หมด
อ๋ออยู่ในนี้หมดเลยนะโอ
ใช่ครับ
เลยครับ ถ้าซื้อแล้วก็ได้เอาไปทำเวิร์กช็อปต่อกับพนักงานทำความสะอาดกทม
้ อ๋อโอเคแต่คือไม่มีดาวน์โหลดเป็น
ใช่ครับ
digital file ใช่ไหม
ไม่มีครับ
อนาคตอาจจะมีก็ได้นะโอเคโอ้รูปนี้ก็สวยที่ไหนอะวัดพระปรางวัดปรางวรุณ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับพระปรางวัดอรุณ
โอ้
นะครับ
พรุ่งนี้ไปถ่ายดิจิตอลหมดเนาะ
ใช่ครับ เป็นดิจิตอล
แล้วก็ส่งไฟล์ให้เรางี้เหรอ
ใช่ครับ ก็ส่งไฟล์เข้ามาที่สมาคม
อ๋อ อันนี้รางวัลอะไรนี่
อันนี้คือได้ภาพยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยม
อ่า
ครับ ใช่ครับ
มีรางวัลที่หนึ่งภาพยอดเยี่ยม
ใช่ครับ มีรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ภาพถ่ายยอดเยี่ยม
อ่า
ยอดเยี่ยมจะมีหลายรางวัลครับ
ใช่ครับ ยอดเยี่ยมจะมีทั้งหมด 10 รางวัล
โอ้อันนี้ที่ไหนเนี่ย
อันนี้ตรงหน้าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ
อ๋อ
หลังจากที่ renovate
ตึกอะไรเนี่ยอ๋อตึก
ใช่
ประชุมเลยแต่ว่า
ศูนย์ประชุม
สะท้อน
reflect
เลยครับ
กระจก
ฝั่งตรงข้าม
ใช่ครับ
เนาะตรงแถวไผ่สิงโตนะ
ใช่ครับใช่ครับสะท้อนฝั่งไผ่สิงโต
อ๋ออันนี้รางวัลยอดเยี่ยม
ใช่ครับ
โอเคนี่ผมถ่ายได้ไม่ผิดลิขสิทธิ์ใช่ไหม
ครับ ไม่ติดครับ
โอเคโอเค
ช่วยโปรโมท
เดี๋ยวถ่ายไปโดน
แล้วมียอดเยี่ยมกี่รางวัลครับ
ยอดเยี่ยมทั้งหมด10รางวัลครับในแต่ละหัวข้อครับ
อันนี้ตรงสาทรเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ BTS ตรงช่องนนทรี
เจ้าของภาพมาด้วยนะครับ
ไหนอยู่เจ้าภาพบรรยายหน่อยครับโอ้สวัสดีครับนี่ถ่ายที่ไหนเนี่ย
เป็นตึกแถวๆนั้นนะครับ
แต่ถ่ายจากในตึกเหรอฮะ
ใช่ครับเป็นลานจอดรถของตึกตึกหนึ่งอะครับ
อ๋อ อ๋อแต่นี่มันเหมือนกับถ่ายบนถนนสาทรเลยเนี่ย
จะขึ้นมาสูงหน่อย
อ๋อ
แต่ว่าพอดีเขามีงานที่ประดับไฟเป็นสีรุ้งพอดีครับ
อ๋อโอเค
ก็จะเข้า
เข้ากับพายมันพอดีเลย
ใช่ครับ
ชอบถ่ายรูปแบบเนี้ย
เช่าครับเนี่ย
อ๋อใช้กล้องอะไรเนี่ยอ๋อ
ติดกล้องตลอดครับ
ไลกา
อันนี้ ฟูจิครับ
อ๋อฟูจิ
ครับ
ดีครับส่งหลายภาพไหมมันคราวนี้
อันนี้ส่งเท่าที่กำหนดนะครับ
ครับ
ก็มีจำนวน
สี่ภาพ
สี่ภาพ
นี่ถ่ายเนี่ยสมัยเป็นฟิล์มแล้วหรือเพิ่งถ่ายตอนดิจิตอล
ถ่ายดิจิตอลนี่ครับเมื่อปีนี้ครับ
อ๋อเพิ่งหัดถ่ายได้รางวัลเลยโอ้โห
ใช่
โอเคนี่คนนี้มาไหมเนี่ยคนนี้ก็สวยนะ
อันนี้ไม่ได้มาครับ
นี่ที่ไหนเนี่ยตึก
อันนี้น่าจะตึกจากตึกสูง
ในกรุงเทพนะ
น่าจะเป็นแบบอาจจะใบหยกอะไรเงี้ย
ครับอันนี้สะพานพุทธนะ
ใช่ครับ
แน่ถ่ายจากเรือไหมครับ
ใช่ครับ
ถ่ายจากเรือครับช่วง
เอออันนี้มันไฟจริงป่ะเนี่ย
ตอนประชุมเอเปกครับ
อ๋อเขามีทำ
ใช่ครับ
lighting เนาะ
นี่ก็เป็นคุ
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาไม่ไป touch up อะไรเงี้ยมันดูยากไหม
จริงๆเราตรวจสอบในไฟล์ได้หมดเลยครับมี XMP ของไฟล์
อ๋อดูว่ามัน เฮ้ยแต่มุมนี้คนถ่ายเยอะในช่องนนทรีเนี่ย
ใช่ครับ เป็นสะพานอีเวนต์ได้เลยครับ
อ๋อสถานอีเวนต์ใช่ไหม
ครับ
เออแต่เขาว่าให้เน้นชุมชนเนาะเน้นตึกเยอะเหรอ
พอเราพูดเรื่อง landscape อะครับตัวชุมชนจะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งครับ
อ๋อ ครับ
ที่เห็นเป็นคน ครับ
อ๋อ
เราก็อยากให้เห็นความงามใช่ครับ
โอ้นี่ อันนี้เสาชิงช้าเลยอันนี้จากกทมเลยนี่
ใช่ครับซึ่งผมว่าแบบนี้เราจะไม่ได้เห็นมุมมองแบบนี้
อ๋อ
ต้องเป็นมุมมอง
ครับ
ใช่
ของช่างภาพที่เขาเลือกมุม
ใช่
ผมอยู่หน้านี่ผมไม่เคยเห็นมุมนี้เลย ผมทำงานตรงนี้ผมยังไม่เห็นมุมนี้เลยเออ
ครับ ฮะ
สวยครับ
เนี่ยเปิดมุมมองใหม่ๆของการมองกรุงเทพมหานครอะไร
อันนี้สวนลุมมั้งเนี่ยหรือเป็นจักริติ
ใช่ครับ สวนลุมฮะ
สวนลุมนะ
ครับ
โอ้กรุงเทพก็สวยดีนะ
ใช่ครับสวยครับ
ครับ
สวยมากครับ
มีมุมหลายมุมนะเออเราถ่ายรูปก็เก็บเป็นความทรงจำได้โอ้อันนี้หลวงพ่อปากน้ำ
ใช่ครับ
อันนี้คือองค์พระองค์ใหญ่โอ้
เพิ่งเปิดพื้นที่นะครับ
นี่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะหลวง
ครับ
เป็นจังหวะที่แสงตกกระทบกับตัวรถไฟฟ้า
พ่อ อ๋ออันนี้ก็คือการคมนาคมนี่น่าจะเยอะ
หน้าสยามสแควร์
อ๋อ รถติดจากอังรีเลี้ยวซ้ายมา
ใช่ครับ
ปะกับรถแถวพารากอน
ครับ
อ๋อโอ้คนนี้สวยมากเลยภูเขาทอง
สทกับโลหะปราสาทครับ
ตรงหาดปราสาทอ๋อ
ใช่ครับ
นี่ถ่ายจากไหนเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นมุมจากตัว
ตึกแถวนี้เหรอ สวยนะครับกรุงเทพนะ
วัด น่าจะศิริราชครับ
อันนี้รัฐสภาเหรอเอ๊ะใช่ไหม
สภาครับใช่ครับ
ใช่ครับสัพยสถาน
รัฐสภาสะพานพระราม8
ใช่ครับ
ชื่อยังเรียกไม่ถูกเลยอันนี้สัพยสถาน
สัพยะ
ซึ่งมุมสวยจริงๆอันนี้ต้องขึ้นที่ตึก
อ๋อ
Access ไว้นะครับ
เอาเหรอ
ครับ
จริงเหรอ
มุมนี้สวยมากครับ
จะขึ้นได้ไงเราไม่ได้เป็นเจ้าของคอนโดเขา
ครับ
อ๋อ อันนี้มีขาวดำด้วยเนาะ
ครับ
อันนี้มันสะพาน
อันนี้
ไฟข้ามแม่น้ำเหรอ
ตรงสะพานกรุงเทพ
อ๋อไม่ใช่อ๋อนี่มันอ๋อโอเค
ครับ ครับตรงมหาสวรรค์ครับ
โอ้สวยดีนะโอ้รูปเยอะเลยนะพวกเราแวะมาดูได้นะพหลโยธินเนาะ
ครับ ใช่ครับ รถใต้ดินพหลโยธินครับ
สถานีพหลโยธิน เอ
ตรงเมโทรมอลล์ครับโซนเมโทรอาร์ต
อนี่ก็ดีอันนี้มีชีวิตจิตใจหน่อย
ครับ
อันนี้มันงานอะไร
อันนี้ก็จะเป็นตรงพารากอนฮะที่จัดงานใช่ครับ
Dancing in Bangkok อ๋อตรงลานพารากอน
ใช่ครับ
โอ้นี่ก็สวยดีนะ
อันนี้ก็ถนนข้าวสาร
อ๋อมีอย่างนี้ด้วยเนี่ย
นะครับ หลังจากที่กลับมาพลิกฟื้นจากช่วงโควิดก็จะมีสีสันเข้ามาอย่างนี้ครับ
ครับพวกเราแวะมาดูนะเนี่ยไม่เสียตังค์นะเนี่ย
ครับ ไม่เสียครับ <laughs> อยากให้มาดูกันเยอะๆครับ
เสียแค่ค่ารถไฟฟ้ามา
ไฟฟ้ามาก็เจอเลยครับ
ค่ารถไฟฟ้ามาก็ขึ้นมาชั้นเมโทรมอลล์แล้วก็เป็นชั้นเมโทรอาร์ต
ก็
โอ้อันนี้สวยเลย
อันนี้คือคลองแสนแสบฮะ
อันนี้เรือลุงถั่วเรา
ใช่ครับที่สำคัญคือแสนแสบไม่เหม็นแล้วนะครับ
อ๋อครับไม่เหม็นครับ
<laughs> สะอาดขึ้นเยอะมากเลยครับอยากให้ไปเดิน
ใช่ครับแล้วริมคลองเราก็ติดไฟเนี่ยสวยงามละไฟสว่างโอ้อันนี้เรือลุงถั่วนะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
สวยมากสวยมากครับเดี๋ยวพวกเราแวะมาดูนะให้กำลังใจศิลปินหน่อยนี่ไงคนไหนศิลปินอ้าวสวัสดีครับท่านศิลปินไหนแนะนำรูปตัวเองหน่อย
อันนี้ศิลปินฮะศิลปิน ใช่ครับ
รูปนี้ครับผม
นี่
นี่เบญจกิติแหมเรารู้เลยว่าเราไปบ่อยนี่ถ่ายกลางคืนหรือเช้าเนี่ย
ครับ
ตอนช่วง6 โมงเย็นครับ
สวยนะครับ
นี้เลยนะครับ
เอ๊ะทำไมมันถ่ายได้สูงอะเพราะเราไปยืนบนไหนวะ
ผมยกขาตั้งสูงครับประมาณ 4 เมตรครับ
อ๋อ อ๋อแต่เรามองไม่เห็นก็กะเอางี้เหรอหรือดูจาก
ครับ ใช่ครับ ผ่าน
ดูอ๋อผ่าน
รีโมทโทรศัพท์ครับผม
เคชั่น
อ๋อสมัยที่ผ่านโทรศัพท์ได้แล้ว
ครับครับ
ใช่ครับ
โอ้อันนี้มีนางแบบด้วยนะเต้นบัลเล่ต์อยู่อะไรเนี่ย โอ้มาดูได้นะครับพวกเรา อันนี้คือเป็น category ไหนนะทั้งหมดนี้
อันนี้ยังอยู่ใน Unseen Happiness ครับความงามของมหานครกรุงเทพเราครับ
อ๋อ โอ้โห อันนี้ สวนลุมพินีนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ อันนี้คือได้รางวัลไหม
อันนี้ได้ร่วมแสดงครับ
อ๋อได้ร่วมแสดง
ใช่ครับ แล้วก็
ผมตอนหนึ่งที่หนึ่งจะอยู่
อ๋อ
ใช่ครับ
ด้านนู้นเลยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นฝั่ง
โอเค
Happiness has no condition
อ๋ออันนี้คือเป็นเรื่องของคนหน่อยละ
ใช่เรื่องของคนละครับ
อันนี้จริงกรุงเทพจริงเหรอเนี่ย ไม่ใช่ละนี่ทั่วประเทศ
อันนี้ถ้าเกิดเรื่องคนนี่จะเป็นจากทั่วประเทศเลยครับเรื่อง
ดีแล้ว
เราจะพูดเรื่องความสุขของคนเนี่ยครับ
โอ้น่ารัก โอ้น่ารักนะ
ในประเทศเรา
ครับคุณแม่กับลูกอ่อนนะ
ครับ ครับ
มาเลยครับพวกเรามาดูกันนะให้กำลังใจศิลปินด้วยนะ อ๋อนี่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เยาวราชครับ
อ๋อเยาวราชเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เกี่ยวข้างกันมั้งเนี่ย
ใช่ครับจำได้ครับ
สวยครับอ๋อ
ใช่ครับรูปที่ได้ที่หนึ่ง
อ๋อดูพี่หนึ่งฝั่งนี้เหรอ
ใช่ครับ
นี่เหรอศิลปินเหรอ
ครับผมรูปนี้ก็ได้เข้าร่วมเหมือนกันครับได้เข้าร่วมแสดงเหมือนกันครับ
อ๋อ อ๋อนี่ที่ไหนเนี่ย
ที่ป้อมประจุนครับ
ฮะ
ป้อมประจุน
บ้านเก่าเลยเนี่ยป
ฟ้าผ่า
อ๋อ
รมาจูน
<laughs> ผม
ที่เป็นไอของทหารเรือนะอ๋อบ้านแถวนั้นเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ ไม่ครับผมไปเที่ยวครับ
แล้วเขายังมีให้เที่ยวได้ไหม
เที่ยวครับมีเรือรบ
มีป้อมอยู่ใช่ไหม
เป็น
ด้วย
อ๋
พิพิธภัณฑ์เลยครับ
เป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยเหมือนกันครับ
อ นี่ได้สวน100 ปีจุฬามั้งเนี่ย
200 ปีใช่ครับ
โอเค ดีครับอันนี้ น่ารักดีนะโอ้สวยๆมากเลยลูก
ตอนพี่อาจารย์จัดหนังกลางแปลง
เรามีคนดูคนเดียวเลยนะ จริงเหรอ
อันนี้ตอนเลิก
ตอนเลิกเหรอ
ครับเก็บบรรยากาศ
นี่คนอ๋อหนังกลางแปลงนะ
ใช่ครับ
อันนี้อะไรนี่กระต่ายชมจันทร์นี่อันนี้อะไร
เขาก็น่าจะถ่ายเป็นมุมมองความพิเศษของ
อ่า โอเค
กรุงเทพนะครับ
โอเคครับไป
อันนี้กลุ่มภาพยอดเยี่ยม
อันไหนภาพยอดเยี่ยม
นี่ก็เป็นงานใช่ครับ
มุมเอานี้ภาพยอดเยี่ยมอันไหนอันดับหนึ่งก่อน
อันดับหนึ่งอยู่นี่
ฝั่งนู้นใช่ครับ
อ่า
พลิกวิกฤตเป็นโอกาส
โอ้นี่น้ำท่วมในกรุงเทพไหมเนี่ย
อันนี้ที่ต่างจังหวัดครับ
อ๋อ
แต่ว่า ความพิเศษก็คือเขาเปลี่ยนช่วงเวลาผมว่านี่คือเสน่ห์ของความเป็นคนไทยครับ
ความ
อ๋อ
ที่ในเมื่อมันเกิดวิกฤตแล้วก็
เอาน้องมาอาบน้ำเลย
เนี่ยครับแล้วเป็นความสุข
มีแชมพูอย่างดีเลยนะเนี่ย
ใช่ ครับ
มีความสุขได้ทุกสถานการณ์
อ๋อ นี่
ว่าเราหาแง่มุมความสุขได้ครับ
อ๋อคือเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสเนาะ
ครับ
คือแล้วความสุขก็อยู่ในรายละเอียดแหละ
ก็คือตรงกับหัวข้อฮะ
ครับ
happiness has no condition
อ๋อนี่ไง
ครับ
ความสุขไม่มีเงื่อนไข
ใช่ครับ
น้ำท่วมก็ยังมีความสุขได้
ครับ
เออดีนะ เดี๋ยวดูรูปรางวัลชมเชยดิเอ๊ะรางวัลอะไรนะ
ยอดเยี่ยมครับใช่ครับ
ยอดเยี่ยม โอ้นี่ไม่มี condition อย่างเงี้ยอายุไม่เกี่ยวเลยเนาะ
ครับสนุกสนาน
ขอบคุณนะดีสวยครับอ๋อ อันนี้คือสาวน้อยตกน้ำอ่ะเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ
นี่ก็ตอน
โอ้โห
น่าจะเป็น ที่งานภูเขาทองฮะ
อ๋อครับ อันนี้อะไรเนี่ยสายไหมอย่างเนี้ย
ใหม่
ใช่ครับงานวัด
โอ้โห
ปากเด็กฮะ
ที่ ตอนนี้หายไป เยอะแล้ว
เออพอจัดงานทีสายไหมนี่ก็จะมีนะคนขายคนแน่นเลยอะแถวเบญจกิติ
ครับ ใช่ ครับ ครับ
โอ้นี่เรือนี่คลองอะไรนี่
อันนี้ดีมากครับอยู่ตรงไอเนี้ยครับตลิ่งชัน
อ๋อ
ใช่ครับ
มีแคนู
paddle board เนี่ยครับมีคายัก
คายัก อ๋อดีครับตรงกับธีมงานเลยนะโอเค
ครับ นะ
จัดงานบ่อยไหมเนี่ยท่านนายก
ก็จริงๆสมาคมถ่ายภาพก็มีประกวดถ่ายภาพ
มีสมาชิกเยอะไหมเนี่ย
สมาชิกเรามีประมาณ
อยู่ประมาณ 2,000 กว่าคน
เออโอเค
2,000 ใช่ครับที่ active ครับ
ได้ครับก็มีใครว่างเข้ามานะผมว่าก็เป็นวันพักผ่อนนะผมว่าพื้นที่สาธารณะอย่างเงี้ยน่าจะมีนะ
ใช่ครับก็
คือให้คนสามารถแสดงศิลปะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์ไม่ต้องไปแกลเลอรี่อะไรอ่ะนะ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณทาง Asset Wise ที่สนับสนุนให้เกิดกิจกรรมดีๆด้วยครับ
อ๋อ ครับ แล้วก็ต้องหาพื้นที่พวกนี้กระจายอยู่ทั่วนะทางกทมเองก็อยากจะมีพื้นที่สาธารณะพวกนี้แหละที่ให้คนแบบมีแสดงงานอาร์ตแสดงดนตรีเขามีแสดงดนตรีด้วยอย่างนี้
ใช่ครับ
ครับก็ต้องขอบคุณทาง MRT นะที่มีพื้นที่ให้ แล้วก็มีแกลเลอรี่ด้วยแถวนี้ เดี๋ยวเดินเดินเดินแถวนี้นะ
เป็นโซนเมโทรอาร์ตเลยครับ
อ๋อไม่ตัวอาร์ต
ใช่ครับ
อ๋อดีนะ มี art learning ด้วยนะ โอเคเดี๋ยวผมขอเดี๋ยวจะปิดไลฟ์ก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปเดินคุยกับทาง ท่านนายกก่อน ก็ขอบคุณท่านนายกมากนะเอาโปรโมทงานทีนึงมีถึงเมื่อไหร่นะ
ครับ ใช่ครับงานมีจนถึงอาทิตย์หน้าครับผม
ครับสถานีรถไฟฟ้าพหลโยธินนะ
ใช่ครับ ใช่ครับโซนเมโทรมอลล์นะครับ
โอเค ดีครับนี่ก็ถือโอกาสมาแวะเพราะทางสมาคมก็เชิญมา
ครับผมขอบคุณครับ นะครับ
โอเค งั้นลาก่อนครับพวกเราก็ว่างแล้วรถไฟฟ้ามานะขอบคุณนะครับเดี๋ยวไปเดินงานดูต่อนะโอเค